ในที่สุด Sony ก็ได้ตอบโต้ทาง Microsoft แล้ว โดยการเปิดราคา PlayStation ไฟว์ ทั้ง สอง เวอร์ชันจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันดีกว่าครับ สวัสดีครับผมโทนี่จาก KrazyPaw นะครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องของ Next Generation Console นะครับผมในคลิปนี้จะขอพูดถึง PlayStation ไฟว์ นะครับผมหลังจากวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมานะครับผมหรือว่าประมาณเช้าวันที่ สิบเจ็ด ตามเวลาประเทศไทยนะครับผมทาง Sony ได้มีงานเปิดอีเวนต์ PlayStation ไฟว์ Showcase นะครับผมในงานเนี่ยก็จะพูดถึงราคาของ PlayStation ไฟว์ ทั้ง สอง เวอร์ชันนะครับผมทั้ง Digital Edition แล้วก็ Standard Edition นะครับผมหลังจากที่ปล่อยให้ทาง Microsoft เนี่ยเปิดราคาไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับผม โอเค ในส่วนของราคาของ PlayStation ไฟว์ นะครับผม PlayStation ไฟว์ เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง เวอร์ชันนะครับผม โดยเวอร์ชันแรกเนี่ยก็จะเป็น Standard Edition นะครับผม เปิดไปที่ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐครับผม หรือแปลเป็นเงินไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับผม และอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมเป็นรุ่นประหยัดนะครับผมก็คือทางรุ่น Digital Edition นะครับผม เปิดไปที่ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐนะครับผม หรือว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทไทยนะครับผม โดยทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างกันยังไง ก็เดี๋ยวไปลองดูสเปคกันดีกว่านะครับ เรามาดูสเปคของ PlayStation ไฟว์ กันก่อนดีกว่านะครับผม โดย ซี พี ยู เนี่ยจะเป็น เอ เอ็ม ดี Zen ทู เป็นตัว Custom นะครับผม จะเป็น ซี พี ยู ตัวเดียวกับทาง Xbox Series X นะครับผม ตรงนี้เป็น ซี พี ยู ล่าสุดของทาง เอ เอ็ม ดี นะครับผม ส่วนกราฟิกเนี่ยจะเป็นกราฟิกตัว Navi Architecture ของ เอ เอ็ม ดี นะครับผม จะเป็นตัวเดียวกับทาง Xbox Series X นะครับผม แต่ว่าความแรงเนี่ยจำนวน teraflop เนี่ยจะน้อยกว่าอยู่ประมาณ สิบ teraflop นะครับผม จะแตกต่างกับทาง Xbox Series X ตรงที่ว่า Xbox เนี่ยอยู่ที่ สิบสอง teraflop แต่ผมว่ามันก็คงไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันมากเท่าไหร่ในเรื่องของการประมวลผลนะครับ ต่อมาในส่วนของความจุหรือว่าแรมนะครับผมก็ให้มาถึง สิบหก กิกะไบต์ นะครับผม เป็นพอร์ต จี ดี ดี อาร์ ซิก นะครับผม เหมือนกับทางของ Xbox Series X นะครับ เป็นในส่วนที่เป็นสิ่งชูโรงของทาง PlayStation ไฟว์ นะครับผม ก็คือในส่วนของ เอส เอส ดี Internal Storage นะครับผม โดยทาง Sony เนี่ยเคลมว่าเป็น เอส เอส ดี ที่เร็วที่สุดใน Industrial นะครับ แล้วก็ยังสามารถเพิ่มตัว External Storage ได้นะครับผม คาดว่าจะเป็น เอ็น วี เอ็ม อี นะครับผม ไม่แน่ใจว่ารองรับถึง หนึ่ง เทราไบต์ เหมือนทาง Xbox Series X หรือเปล่านะครับผม ตรงนี้ก็ต้องรอในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผม นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังรองรับในส่วนของ external storage ที่เป็นตัว เอช ดี ดี ที่เป็นจานหมุนนะครับผม แต่ว่าตรงนี้จะรองรับแค่ในส่วนของเกม PlayStation โฟร์ เท่านั้นนะครับผม ในส่วนของ Standard Edition นะครับผม ก็จะมี Optical Drive หรือว่า Drive ที่ใช้อ่านแผ่นนะครับผม ก็จะรองรับไปถึง โฟร์ เค Ultra เอช ดี Blu-ray นะครับผมตรงนี้ ซึ่งในส่วนของการตัดฟังก์ชันอ่านแผ่นออกไปจากตัว Digital Edition นะครับผม ตรงนี้ก็ทำให้ประหยัดราคาไปได้ถึงประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับผม ต่อมาเรามาดูเปรียบเทียบกันดีกว่าระหว่าง Digital Edition กับตัว Xbox Series S ซึ่งเป็นตัวเล็กของทาง Series Xbox นะครับผม เรามาเปรียบเทียบกันนะครับผมในส่วนของ Xbox Series S นะครับผม ตรงนี้เนี่ยเป็นตัว Xbox ขนาดเล็กนะครับผม แล้วก็มีการลดสเปคของทาง จี พี ยู ลงมาทำให้ performance ในการรันภาพนะครับผมลดลง จะโฟกัสไปที่การรันภาพที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือว่า Full เอช ดี นะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมต่อวินาที แต่ในขณะที่ตัว PlayStation ไฟว์ นะครับผม ตัว Digital Edition เนี่ยยังสามารถรัน โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมต่อวินาที แล้วก็สามารถอัพไปถึง แปด เค ได้เหมือนเดิมนะครับผม ต่อมาในส่วนของความจุนะครับผม ทาง Xbox Series S เนี่ยก็คือจะลดความจุลงไปจาก หนึ่ง เทราไบต์ เอส เอส ดี นะครับผม เป็นเพียงแค่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์เท่านั้น แต่ว่าในส่วนของ PlayStation ไฟว์ Digital Edition เนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะครับผมว่าจะมีการลดขนาดของความจุ เอส เอส ดี หรือเปล่า ตรงนี้ก็ต้องไปรอติดตามชมกันต่อไปนะครับ ในส่วนของวันวางจำหน่าย PlayStation ไฟว์ นะครับผม ตัวนี้ก็ได้ประกาศออกมาเช่นกันนะครับผม โดยจะมีการแบ่งกลุ่มประเทศออกเป็นสองกลุ่มนะครับผม โดยกลุ่มแรกเนี่ยจะวางจำหน่ายวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบ นะครับผม โดยจะมีประเทศสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น แคนาดา เม็กซิโก ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และก็เกาหลีใต้นะครับผม ต่อมาเนี่ยในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบ เหมือนกันนะครับผม หรือว่า หนึ่ง สัปดาห์ต่อมาเนี่ยครับผม ก็จะเป็นในส่วนประเทศอื่นๆของโลกนะครับผม ตรงนี้ผมคาดเดาว่าประเทศไทยเราเองก็น่าจะอยู่ในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนเหมือนกัน แต่ตรงนี้ Sony เนี่ยได้ remark นิดนึงนะครับผมว่าทางประเทศจีนเนี่ยยังไม่มีกำหนดวันวางจำหน่ายอย่างแน่ชัดนะครับผม นอกจากการประกาศราคาและวันวางจำหน่ายของ PlayStation ไฟว์ นะครับผม ในงาน PlayStation ไฟว์ Showcase นะครับผมก็ยังมีการเปิดตัวอย่างของเกมหลายๆเกมที่เป็นทั้ง Exclusive ของ PlayStation ไฟว์ แล้วก็เป็นเกมที่น่าสนใจนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าว่ามีเกมอะไรบ้างนะครับผม เรามาดูที่เกมแรกนะครับผม หลังจากที่มีข่าวลือมานานเนี่ย ก็ในที่สุดก็ได้เปิดตัวอย่าง Final Fantasy สิบหก นะครับผม หรือว่าชื่อภาษาไทยก็คือ Final Fantasy สิบหก ครับผม หลังจากที่มีข่าวลือมาประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ว่าจะมีการเปิดตัวเกม Final Fantasy สิบหก นี้นะครับผม ซึ่งในตัวอย่างเนี่ยก็จะมีการเปิดโฉมหน้าตัวละครของเกมนะครับผม ธีมเกมนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันจะไปในส่วนของยุโรปยุคกลางนะครับผม ในเรื่องนี้ก็ค่อนข้างจะออกดราม่าค่อนข้างจะหนักนะครับผมเท่าที่ผมมองนะ แล้วก็มีในส่วนของ gameplay ด้วยนะครับผม ส่วนวันวางจำหน่ายเนี่ยก็ยังไม่ได้ประกาศมาแต่อย่างใดนะครับผม สำหรับใครที่เป็นแฟนซีรีส์ Final Fantasy ก็ติดตามชมกันต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นเกม Hogwarts Legacy นะครับผม หลังจากที่มีข่าวหลุดข่าวลือมาเป็นระยะเวลาค่อนข้างยาวนานนะครับผมกับเรื่องของการพัฒนาเกม Harry Potter เกมใหม่นะครับผม ในที่สุดเนี่ยเราก็จะได้ไปผจญภัยในโลกเวทมนต์ของ Harry Potter นะครับผม โดยตัวเกมเนี่ยจะวางจำหน่ายภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ต่อมานะครับผมเป็นเกมที่แฟนๆ Sony แล้วก็แฟนๆเกม PlayStation นะครับผมรวมถึงแฟน Marvel ด้วยนะครับผมค่อนข้างจะรอคอยกันก็คือเกม Marvel Spider-Man Miles Morales นะครับผมเป็นภาคต่อของเกม Marvel Spider-Man ใน พี เอส สี่ นะครับผมที่ออกไปเมื่อปี สองพันสิบแปด โดยเนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นเนื้อเรื่องหลังเหตุการณ์ภาคแรกครับผมเป็นเวลา หนึ่ง ปีนะครับผมตัวอย่างนี้ก็จะเปิดเผย gameplay ของเกม Spider-Man นี้นะครับผม โดยตัวเกมเนี่ยนอกจากจะลงให้กับเครื่อง PlayStation ไฟว์ แล้วนะครับผม คนที่มี PlayStation โฟร์ ก็ยังได้เล่นอีกด้วยนะครับผม โดยตัวเกมเนี่ยคาดว่าจะวางจำหน่ายในช่วงวันหยุดสิ้นปีนี้นะครับผม ก็คือช่วง Holiday ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผมเดาว่าก็น่าจะออกมาพอๆกับตัวเครื่องนะครับผม อาจจะ delay ประมาณเดือนนึงอะไรประมาณนี้ ยังไงอยู่สิ้นปีก็น่าจะได้เล่นกันนะครับผม ใครเป็นแฟนๆ Spider-Man ก็ห้ามพลาดเลยนะครับ เกมต่อไปเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะรอคอยนะครับผม ผมเองโทนี่เนี่ยก็รอคอยเกมนี้อยู่เหมือนกัน นั่นก็คือ Call of Duty Black Ops Cold War นะครับผม ในส่วนของตัวอย่างนะครับผมก็จะเปิดเผย gameplay ภายในเกมนะครับผม เป็น gameplay ในช่วงยุคทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับผม โดยได้มีประกาศนะครับผมสำหรับคนที่ Pre-order เวอร์ชัน พี เอส สี่ ไปนะครับผม ก็คือจะได้เล่น Open Beta ในวันที่ แปด ตุลาคมนะครับผม และในวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กันยายนนี้นะครับผมก็จะมีตัว Open Alpha ให้กับสมาชิก PlayStation โฟร์ ได้เล่นกันนะครับผม อย่าลืมไปเล่นกันได้นะครับ ส่วนตัวเกมเนี่ยวางจำหน่ายจริงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะครับผม ในส่วนของ PlayStation โฟร์ เนี่ยจะมี สอง เวอร์ชันนะครับผม ก็จะมีเวอร์ชันที่เป็น Standard Edition แล้วก็เวอร์ชันที่เป็น Cross Gen Edition นะครับผม ตรงนี้จะมีราคามากกว่า ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผม โดยที่สามารถจะข้ามไปเล่นใน PlayStation ไฟว์ ได้นะครับ เกมต่อไปนะครับผม แฟนๆเกมสยองขวัญก็คงจะรอกันอยู่นะครับผม นั่นก็คือ Resident Evil แปด นะครับผม หรือว่าเลขแปดในตัวโรมันก็คือ V I I I นะครับผม Village นะครับผม โดยตัวอย่างนะครับผมจะเปิดเผยเนื้อเรื่องของเกมเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับผม โดยเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นอีธานเหมือนเดิมนะครับผม ตัวเอกจากภาคเจ็ด แล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยก็ยังมีมีอาร์นะครับผม แล้วก็คริสเลสฟิลด์นะครับผม เป็นสามตัวละครหลักที่จะปรากฏตัวในเกมนี้แน่นอน โดยฉากหลังของเกมนะครับผมจะดำเนินเรื่องในหมู่บ้าน ดูเป็นหมู่บ้านกลางทวีปยุโรปหรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับผม ให้ความรู้สึกคล้ายๆกับตอนที่ลีออนเข้าไปใน Resident Evil โฟร์ นะครับผม แล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยศัตรูเนี่ยก็ยังเป็นเหมือนมนุษย์หมาป่านะครับผม ตามข่าวลือข่าวลือที่มีมาก่อนหน้านี้เลย ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะวางจำหน่ายภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สำหรับเกมต่อไปนะครับก็คือเกม Deathloop ซึ่งเป็นเกม Exclusive สำหรับ PlayStation ไฟว์ นะครับผม จะเป็นเกมที่เป็นนักฆ่านะครับผม ยิงกันเองอะไรอย่างนี้ แล้วก็เวียนว่ายตายเกิดไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ค่อนข้างจะโชว์ประสิทธิภาพของตัว เอส เอส ดี เหมือนกันนะครับผม เกมนี้ก็จะวางจำหน่ายใน quarter ที่สองนะครับผมของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ใครที่สนใจก็รอติดตามกันได้นะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับผมก็จะเป็น Devil May Cry ไฟว์ Special Edition ก็คือเกม Devil May Cry ที่วางจำหน่ายไปเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับผม แต่คราวนี้จะมีในส่วนของเนื้อเรื่องเสริมที่เราสามารถเล่นเป็น Vergil พี่ชายฝาแฝดของดันเต้ได้นะครับผม โดยตัวเกมนะครับผมจะวางจำหน่ายพร้อมกับเครื่อง PlayStation ไฟว์ นะครับผม ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าทางคนที่มี PlayStation โฟร์ เนี่ยจะสามารถเล่นได้ด้วยหรือเปล่านะครับผม หรือว่าต้องซื้อคอนเทนต์เพิ่ม ก็รอติดตามชมกันต่อไปนะครับ เกมต่อไปนะครับผมคือเกม Oddworld Soulstorm Morlock Return นะครับผมแฟนๆของซีรีส์เกมนี้ก็คงจะจำได้นะครับ เป็นเกมเก่าแก่ของ PlayStation วัน นะครับผม อันนี้ก็เป็นภาคใหม่นะครับผม หลังจากที่มีการประกาศเปิดตัวไปก่อนหน้านี้แล้ว ก็จะโชว์ gameplay คร่าวๆของเกมนี้ให้ดูนะครับผม นอกจากนั้นเนี่ยตัวเกมยังเป็น Exclusive ของ PlayStation ไฟว์ แล้วก็ PlayStation โฟร์ ด้วยนะครับผม ส่วนวันวางจำหน่ายเนี่ยก็ยังไม่ได้ประกาศนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นเกม Five Nights at Freddy's Security Breach นะครับผม เป็นเกมสยองขวัญขวัญใจของหลายๆคนนะครับผม จะเป็น Time Exclusive ให้กับ PlayStation ไฟว์ แล้วก็ PlayStation โฟร์ เป็นเวลา สาม เดือนนะครับผม หลังจากนั้นก็จะลงให้กับแพลตฟอร์มอื่น และส่วนของเกมต่อไปนะครับผมที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ Demon Soul Remaster นะครับผม เป็นตัวอย่าง gameplay ของ Demon Soul นะครับ Demon Soul เนี่ยสำหรับใครที่ไม่ทันนะครับผม เป็นเกมที่เป็นเรียกว่าต้นแบบนะครับผม เป็นพ่อแบบของเกมตระกูล Souls ทั้งหมดนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Dark Souls หรือว่า Bloodborne Nioh เองก็ตามครับผม ความยากระดับที่นรกแตกนะครับผมก็คือเริ่มที่เกมนี้นะครับผม Demon Soul ซึ่งแต่เดิมนะครับผมเป็น Exclusive ให้กับ PlayStation ทรี นะครับผม ตอนนี้ก็เอามารีเมคให้กับ PlayStation ไฟว์ แล้วนะครับผม เกมต่อไปนะครับผมพลาดไม่ได้สำหรับน้องๆหนูๆหลายๆคนนะครับผม เกมแนว Battle Royale สุดดังนะครับผมก็คือ Fortnite นะครับผม จะลงให้กับ PlayStation ไฟว์ นะครับผม พร้อมกับตัวเครื่องครับ วางจำหน่ายพร้อมตัวเครื่อง ซื้อ PlayStation ไฟว์ ไปก็คือสามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้เลยนะครับผม ก็จะได้เล่น Fortnite ในแบบ Ray Tracing นะครับผม แล้วก็ภาพ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมต่อวินาทีหรือว่า แปด เค ก็ได้นะครับผม ก็อย่างว่าแหละก็ต้องหาตลาดกันหน่อยนะครับผม ในเมื่อเวอร์ชัน iOS กับ Android เนี่ยไม่สามารถดาวน์โหลดแล้วก็เล่นได้แล้วนะครับผม ต่อมานะครับผม สิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจสุดๆไปเลยในส่วนของ PlayStation ไฟว์ นะครับผม นั่นก็คือการเปิดตัว PlayStation Plus Collection นะครับผม นั่นก็คือการเล่นเกม พี เอส สี่ เก่าๆนะครับผม สำหรับสมาชิก PlayStation Plus เนี่ยสามารถเล่นเกม พี เอส สี่ เก่าๆที่อยู่ใน Collection เนี่ยโหลดไปเล่นฟรีเลยได้ตั้งแต่วันแรกครับผม ไม่ว่าจะเป็น God of War Monster Hunter Final Fantasy สิบห้า Bloodborne Ratchet and Clank Fallout โฟร์ Uncharted โฟร์ Mortal Kombat X Days Gone Until Dawn Detroit Become Human Battlefield วัน Infamous Second Son Batman Arkham Knight The Last Guardian The Last of Us Remaster Persona ไฟว์ แล้วก็ Resident Evil เซเว่น นะครับผม ซึ่งผมมองว่าทุกๆคนที่เล่น PlayStation โฟร์ เนี่ยก็น่าจะมีเกมนี้กันหมดแล้ว แต่มันก็น่าสนใจนะครับผมที่เราจะสามารถกลับไปเล่นเกมเก่าๆได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เล่นฟรีด้วยนะครับผม จะเรียกว่าฟรีก็คงไม่เชิงนะครับผม เพราะว่าคุณต้องสมัครสมาชิก PlayStation Plus ก่อน แต่ยังไงซะผมมองว่า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของคนที่มี พี เอส สี่ เนี่ยก็คงจะสมัคร Plus กันอยู่แล้ว เพราะว่าได้เกมฟรีทุกเดือนนะครับผม และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดของงานเปิดตัวนี้นะครับผม นั่นคือการเปิดตัวเกม God of War โดยเป็นแค่ teaser สั้นๆนะครับผมที่มีการบอกว่า Ragnarok is coming นะครับผมหรือว่า Ragnarok กำลังมา ซึ่งอย่างที่หลายๆคนรู้กันนะครับผมว่า Ragnarok เนี่ยคือสงครามครั้งสุดท้ายของแอสการ์ดนะครับผมที่จะทำให้แอสการ์ดล่มสลายนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปรอดูกันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะตัวอย่างก็ยังไม่ได้เปิดเลย บอกแค่เพียงว่าภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อาจจะเป็นต้นปีหรือว่าสิ้นปีก็ได้ไม่รู้นะครับผมแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยก็ไม่ได้รีบนะครับผมคิดว่าทำเกมให้มันดีๆแล้วกันนะครับผมจะได้เป็น masterpiece เหมือนอย่าง God of War ภาคที่แล้ว ก็จบกันลงไปแล้วนะครับผมกับการสรุป PlayStation ไฟว์ Showcase นะครับผมก็สำหรับใครที่เป็นแฟนๆ PlayStation นะครับผมก็อย่าลืมไปจับจองกันได้นะครับผมยังไงซะก็เดี๋ยวรอทาง Sony ประเทศไทยประกาศอย่างเป็นทางการนะครับผมเรื่องราคาแล้วก็วันวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับผมเอาละครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วถ้าเกิดชอบคลิปนี้แล้วก็เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe KrazyPaw Channel ของเราตรงนี้นะครับผมเป็นช่อง YouTube นะครับผมกดตรงนี้ได้ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องทางอื่นๆของเรานะครับผมนี่เดี๋ยวจะขึ้นให้ประมาณแถวนี้นะครับผมก็มีทางช่องทาง TikTok นะครับผม Facebook Fanpage นะครับผมก็ไปดูกันได้นะครับผมทาง TikTok เนี่ยก็จะมีไฮไลท์ของ stream ต่างๆครับผมส่วน Facebook กับ YouTube เนี่ยนอกจากจะมีข่าวสารแล้วก็ยังมี live stream ทุกวันนะครับผมไปติดตามกันได้ครับเอาละครับผมวันนี้ผมโทนี่จาก KrazyPaw ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ลองติดตามกันชมนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ